สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาชมงัวลูกคอกของผมเองเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสลงมายามบ้านเนาะครับผมทางอำนาจเจริญพี่เนาะครับผม อยู่ที่ตำบลปะขาวนะครับมื้อนี้ ก็สิพามาเบิ่งงัวของเจ้าของนี่นะครับ มีอยู่3แม่เนาะครับอยู่นี่ ก็ นี่ครับแม่แรกครับผม นี่ก็แม่เพิ่นก็ชื่อข้าวสวยเนาะครับผมลูกเพิ่นนี่ก็ชื่อข้าวเหนียวนะครับผม นี่ก็ทายาทCYนะครับผม หนังหนาขาใหญ่ครับ แม่เพิ่นนี่ก็ส่งลูกดีแฮงครับผม ลูกนี่แดงเป่งครับผม เบิ่งเนี่ยครับ ใหญ่ทั้งลูกทั้งแม่ครับผม150บวกครับตัวนี้ แม่เพิ่นนี่ก็เพิ่งสม KF ไว้เมื่อวานนะครับผม ก็สิพาไปชมใกล้ๆแล้วนะครับผม นี่นะครับผม แม่นี่ก็ โอ้ใหญ่ครับผม แดงขนาดครับเบิ่งเนี่ยครับลูกเพิ่นนอนเลียดอยู่ครับโอ้ย ว่าเป็นคอกใหญ่เลยเด้ครับนี่งัวยังเต็มคอกครับผม เบิ่งนี่ครับกินหญ้าดีดีครับตัวนี้เบิ่งครับ นี่ก็มีนายฮ้อยทางบ้านคนทางบ้านก็มาให้แล้วเนาะครับ150,000ตัวนี้ครับแต่ก็ยังบ่ขายดอกครับเป็นแม่บอก แต่ก็คันให้หลายกว่านี้ก็สิใจอ่อนอยู่บ่จักครับผม ก็ไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับผม ตัวนี้ก็โอ้ยโครงสร้างใหญ่ครับผม นมสีนม เรื่องดีครับแต่ว่าคอเพิ่นอยากด่างนิดจักหน่อยนะครับตัวนี้ หูเพิ่นก็อยากสียาวนิดจักหน่อยนะครับ ได้ลูกเถิกครับตัวนี้ ลูกเพิ่นก็สิพอ2 เดือนแล้วล่ะครับ โครงสร้างใหญ่แฮงครับตัวนี้ ลูกเพิ่นก็ด่างคือเพิ่นล่ะครับตัวนี้ บาดนี้มาเบิ่งตัวหนึ่งนะครับผม ตัวแม่นี่ครับผม แม่เพิ่นนี่ทายาท ปีศาจแดงเนาะครับผมแดงว่าหยังครับหูครับผม แต่ว่าเพิ่นอยากติดหูได้จักหน่อยตัวนี้ครับผมติดโบด หูครับเบิ่งนี่ครับอยากเล่นน้ำคนอยากเลียน้ำคนนะครับตัวนี้เพิ่นก็ได้สมซุปเอกไว้เนาะครับ4 เดือน4-5 เดือนนี่แหละครับผม สมซุปเอกไว้ แม่นี่เพิ่นก็มีคนมาให้ไว้95เนาะครับผมในหอยทางบ้านแต่ก็ยังบ่ขายคือกันครับผม โอ้ครับผมเบิ่งเนี่ยครับหนังหนาขาใหญ่ งามงามครับตัวนี้พี่น้อง งัวแม่สาวนะครับนี่งัวแม่สาว สวยครับพี่น้องสวยสวยแฮงครับตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่ขอกทางพุ่นเนาะครับมันอังกันเนาะครับผมก็เลยบ่ได้เอามาไว้นำกัน ก็เลยมีอยู่3ตัวนี้นะครับผม กดอันตัวทั้งบนสิขายอยู่ครับผมมันบ่มีหม้องไว้เนาะครับเดี๋ยว เชื่อคลิปต่อไปก็สิมาเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะครับผม ก็มื้อนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ